สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ผม Mon Alone นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆ มานำเสนอนะครับ การเปลี่ยนสีตัวหนังสือที่เราพิมพ์ลงไปนะครับ สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนดูแล้วก็ไม่เป็นไรครับ แต่เพื่อนๆคนไหนไม่รู้อาจจะได้เทคนิคดีๆไปเปลี่ยนสีคุยกับเพื่อนอะไรเงี้ยเฟี้ยวฟ้าวอะไรเงี้ยนะครับ อ่ามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมจะเริ่มกดที่ตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนตรง status ของผมนะครับ status ของผมมันก็จะเป็นสีอยู่แบบนี้อยู่แล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลบออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละขั้นตอนนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราใส่วงเล็บก่อนนะครับ วงเล็บนี่ครับ วงเล็บต้องเป็นวงเล็บแบบนี้เท่านั้นนะครับ วงเล็บแบบอื่นไม่ได้นะครับ มันจะไม่ขึ้นไม่ขึ้นสีเลยนะครับ แล้วก็จะใส่โค้ดลงไปนะครับ โค้ดสีนี่คือโค้ดสีนะครับ ที่ผมจะใส่ลงไปตรงนี้นะครับ ส่วนภาษาอังกฤษต้องเป็นพิมพ์ใหญ่เท่านั้นนะครับ พิมพ์เล็กไม่ได้นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดนะครับผม ใส่วงเล็บปิด เสร็จแล้วครับ นี่คือโค้ดสีนะครับ นี่จะเป็นโค้ดสีนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญตรงนี้จะขาดไม่ได้นะครับ ถึงให้คุณพิมพ์โค้ดสีลงไปยังไง ถ้าคุณขาดตัวนี้ไปครับ ยังไงสีก็ไม่ขึ้นนะครับ นี่ครับ ตัวสี ตัว C นี่นะครับ คือตัวที่ทำให้สีมันขึ้นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้สำคัญมากเลยครับ ขาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้ตัวหนังสือมันหนาขึ้น เข้มขึ้น มันมีวิธีมีวิธีเพิ่มอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปเลยตรงนี้เลยนะครับ ทีเดียวเลยนะครับ นี่ครับทำแบบเดิมนะครับ ใส่วงเล็บเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ตัว B ลงไปนะครับ ตัว B ตัวนี้นะครับ จะทำให้ตัวหนังสือมันหนานะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่ชอบตัวหนังสือหนานะครับ เพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่ตัวนี้ลงไปนะครับ ตัว B วงเล็บ B นี้นะครับ ไม่ต้องใส่ลงไปนะครับ แล้วก็เราจะพิมพ์สิ่งอะไรลงลงพิมพ์อะไรลงไปก็ได้นะครับ แต่ห้ามเว้นวรรคครับ ตรงตอนนี้ห้ามเว้นวรรคเลยนะครับ ต้องติดไว้ก่อนนะครับ ถ้าพิมพ์เสร็จแล้วค่อยเว้นวรรคได้นะครับ ส่วนผมจะพิมพ์ชื่อตัวเองลงไปนะครับนี่นะครับ ผมพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกดตกลงเลยนะครับ นี่ตกลง ถ้าเพื่อนๆกดตกลงแล้วมันเป็นอย่างนี้ ไม่ต้องตกใจนะครับ ว่าทำไมสีมันไม่ขึ้น มันขึ้นนะครับ เพื่อนๆต้องกดออกก่อนนะครับ แล้วเข้าไปอีกทีนะครับ นี่ครับ สีมันก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ช่องโลกเราก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวผมจะก๊อปตรงนี้ลงไปนะครับ เดี๋ยวผม ผมจะก๊อปอ่า ผมจะก๊อปตรงนี้ลงไปนะครับ คัดลอกลงไปเลยนะครับ อ่า ผมจะไปพิมพ์ในช่องโลกนะครับ นี่นะครับ ผมจะพิมพ์แล้วผมเอาตรงที่ก๊อปวางลงไปเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวกดลงไปนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ตัวหนังสือก็จะเป็นสีน้ำเงินนี่นะครับ สวยมากเลยนะครับ เท่ๆครับ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวฟ้าวครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบสีนี้นะครับ เราสามารถ เปลี่ยนสีได้เรื่อยๆครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ แค่เปลี่ยนโค้ดข้างหน้านี่อย่างเดียวครับ โค้ดข้างหน้านี่นะครับ เปลี่ยนไปนะครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรมากครับ เปลี่ยนแค่ตรงนี้พอนะครับ นี่ครับผม ผมเอาโค้ดนี้นะครับ โค้ดสีนี้นะครับ คอยดูกันว่ามันจะเป็นสีไหนนะครับ นี่ครับ โอ้โห สีฟ้าน้ำทะเลครับ สวยมากเลยนะครับ เฟี้ยวฟ้าว โอเคนะครับ อ่า แล้วเพื่อนเพื่อนจะถามว่า อ้าว แล้วโค้ดสีไปเอามาจากไหนนะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google ได้นะครับ Google มีนะครับ Google พิมพ์ Google ว่าหาโค้ดสีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ผมเอาโค้ดสีมาจากตรงไหนนะครับ นี่ครับ ผมจะเอาให้ดูนะครับ นี่ครับ โค้ดสีจาก Google นะครับ นี่ผมพิมพ์ว่าโค้ดสีนะครับ นี่โค้ดสีนะครับ จาก Google นะครับ หาได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ว่าจะไม่เจอนะครับ แต่เวลาเราก๊อปไปพิมพ์ไปนะครับ เอาแค่หกตัวนะครับ ไอตัว sharp ข้างหน้าไม่ต้องเอาไปนะครับ ถ้าเอาไปแล้วมันจะไม่ติดสีนะครับ โอเคนะครับ ผมว่า เพื่อนๆดูคลิปผมแล้วเพื่อนๆสามารถทำได้เลยนะครับ ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ครับ ชิวๆเลยครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับเพื่อนๆ